ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับ <laughs> นี่พบกับหนุ่มจุนจานคือเราครับ นี่พาออกมาเบิ่งสวนครับ พี่น้อง มาเบิ่ง ไก่ เบิ่งกบครับ เอาหัวหันเอา ข้าวปุ้นมาให้ไก่นำ ข้างหลังครับเลี้ยงงัวไปครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆครับ โอ้ไก่มีแต่ตัวงามเลยกำลังขึ้นมาใหม่เลย มีมาตาบักเถิก
ก็ไก่เถิกนี่ กินเผือกนี่นะ
มีแต่บักเถิกเลยตัวนี้
มีตัวน้อยอยู่ตรงนี้
เก็บเก็บ
ตายเราที่มีแต่หัวแต่หัวก่อได้เกิดมาเป็นงานอยู่ที่มีหัวก่อตัว ตายหมด แล้วก็มีตะกวกอยู่ มีหัวเดียว
โอ้ตัวเปียบเลย กำลังผัดแซ่บๆเลยรุ่นนี้ แต่ว่าเน้นตัวใหญ่ เมนูมื้อแลง ลาบเป็ด อันนี้ก็ บ่อครับบ่อโอ้นี่เป็นตัวแล้วครับเป็นหางแล้ว อันนี้ครับ นี่จนสิเบิดหางแล้วตัวนี้ ครับ พี่น้อง อันนี้ผมก็พาออกมาเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับ มันอยู่ติดๆกันนี่แหละครับผม อันนี้ก็กำลังจะลง เฮ็ดคอก กบอีกครับพี่น้อง เฮ็ดที่ขยายออกมาจากสวนผมครับ สวนผมฝั่งนู้น อันนี้ก็สิเฮ็ด ไว้ครับกำลังสิเฮ็ดบ่อใหม่ ขยายออกมามัน กบมันหลายโพดครับพี่น้อง กบมันหลาย พวกที่มันออกใหม่ครับช่วงหน้าฝนของหันนี่ครับผม 2-3 มื้อหันมันไข่ครับ จน เดี๋ยวผมได้สอนไปหมก ทีหนึ่งแล้วครับ มันออกหลายหลายแม่พร้อม กินบ่ทัน ให้พี่น้องเพิ่นกินนำ มันออกหลายสุดครับหลายแม่พร้อมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือ คอก เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือคอกใหม่ แยกออกมาแล้วครับ เนี่ยพี่น้อง ขนาดแยกออกมามันยังตายเลยครับ ตายเลยเดี๋ยวให้เบิ่งครับใกล้ๆ หรืออาจจะเป็นคอกใหม่บ่แน่ใจนะครับ ตาย โอ้ยตายเต็มเลย พาเขาไปเบิ่งในสวนครับ ในสวนก็อีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้จะบ่มีปัญหาครับ บ่อนี้ผมลงทีแรกเลย บ่อนี้นะสิรอดแล้วครับ รอดแล้วบ่อนี้ครับ บ่อนี้ เฮ็ดก่อนหมู่ กำลังโตใหญ่ นี่ใบเตยครับ ปลูกไว้ นี่คือใบเตยที่ ทีมงานเขาเจ้าดาวเรืองนะครับเขาเจ้า ให้มาปลูกไว้ครับ เจ้ารับซื้อ เวลาวันพระวันหยังเขาเจ้าไปห้อยพวงมาลัยครับ ครบครับครบทุกอย่างเป็นสวน เศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนึ่งครับ <laughs> พอได้อยู่ได้กิน นำบ้านเรา นี่คือดาวเรืองปลูกไว้มันก็ตายแล้ว กำลังแตกกอเลย งามเลย <coughs> งามจักหน่อยนะ สิออกมา ถางหญ้าอยู่ครับมื้ออื่น เดี๋ยวผมจะพาเอาไปเบิ่ง อีกบ่อครับ เป็นบ่อปลาครับที่นี่เป็นบ่อปลาดุก เลี้ยงปลาดุกกุยไว้ครับปลาดุกกุยปลาดุกบ่ใหญ่เลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่ง ทีนี้ผมนั่งลกหญ้าก่อนจักคราวก่อน หญ้ามันคือหลายแท้ ท่วม ต้นสมุนไพรผมหมดแล้วครับหลายคักแล้ว <laughs> หญ้าหลายครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อปลาดุกที่นี่ เลี้ยงปลาดุกไว้ฝั่งพู้นครับ อยู่อีกสวนเดียวกันนี่แหละ พาย่างไปเบิ่งเนาะ ครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกครับที่ผมลง ให้เราพี่น้องได้เบิ่ง คลิปแรก ถ่ายในสวนครับ นี่คือผมเลี้ยงไว้ครับ พี่น้อง เป็นปลาดุกครับ ดุกกุย เดี๋ยวหา อาหารให้เบิ่งนะ กินหลายวะ มีครบคือกันครับ ส่วน อันนี้ก็รอบ อ้อมไว้ครับ มีแต่สมุนไพรเลยครับนี่ บ่ต้องบอกพี่น้องกับสินะน่าสิรู้นะครับว่าคืออิหยัง <laughs> กำลังงามเลยครับพี่น้อง น่าขึ้นหลายครับ ผมซื้อมาจากสั่งมาจากทางเน็ตครับตัวนี้ สั่งมาจาก ภาคใต้ครับ เขาส่งมาให้ สั่งซื้อสองต้น ต้นหนึ่งน้าเพิ่นเอาไปปลูกครับ กำลังงามเลยครับ ครับ พี่น้อง เป็นแม่นเหนียวนะครับ โอ้ ตัวใหญ่แล้วตัวนี้ บ่ได้ออกมาเบิ่งโดนเติบแล้วครับ ครับ แต่ยายเพิ่นออกมาให้หัวอาหาร ผมก็บ่ค่อยมีเวลาออกมาปานใดดอกครับ แต่ยายเพิ่นออกมาดูแล แป๊บเดียว เราลงไปแป๊บเดียวหมดเลย ว่าตัวใหญ่ละ สมุนไพรครับ ข่ากำลังแตกหน่อหลายเลยครับ เนี่ยหน่อนี่งาม ใหญ่เลย กำลังแตกหน่อออกใหญ่เลย โอ้ ตะไคร้ครับพี่น้อง ใหญ่เลย <laughs> แตกบักงามเลยครับ สมุนไพรหมดครับตัวนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้มาเบิ่งการเฮ็ดผัก ผักสวนครัว อยู่กินได้ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินครับ ตามครอบครัวเรา นี่ก็เป็นบ่อครับ บ่อน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดบ่อใหญ่เด้ บ่ได้เฮ็ดบ่อใหญ่ครับ บ่อประมาณกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตรเองครับ ก็แค่ผ้าดำเราเฮ็ดเลี้ยงไว้ อันนี้ก็เป็นเถียงอยู่ใต้ เป็นเถียงอยู่เทิงบ่อครับ พอได้มานั่งเล่นเซาเมื่อย เวลาค่ำนี่ครับ เวลานี้ล่ะ บรรยากาศดีครับ สมุนไพรก็หลาย <laughs> ตะไคร้ก็มี ข่าก็มีครับ พอได้อยู่ได้กิน เก็บไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โอ้ ยังคิดยังหลายครับ ครับ ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอให้ได้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ศึกษาครับ การใช้ชีวิตของหนุ่มจุ้นจ้านในสวนครับ มื้อนี้เข้าสวนครับ ครับผม ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม